ดูก่อนด้วยดูก่อนเป็นหลักดูก่อนเป็นหลัก
มันต้องเขือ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 
มีตัวตกตรงกลางมีตัวตกตรงกลาง
มีตัวตกมีตัวตกมากลับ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 มา
ล้ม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 
เฮ้ยมีเพื่อนล้มอ่ะเพื่อนล้มเอาหน่อยเอาหน่อย
เหี้ยอะไรมึงไอ้สัตว์เหี้ยอะไร
ใจเย็นๆมึงโฟกัสเพื่อนมึงกือแล้วมึงกือแล้ว
มาแล้วข้างหน้านะ
บึ้มบับซัมเบ้ไปเลยนะ
ไม่รู้มันจะมาบั๊มหลังหรือบั๊มหน้าเปล่านะ
เฮ้ยเตรียม
มันก็มาทางนี้นั่นแหละ
โหลใครเป็นหน่วย
ไม่มานี่ก็
ระเบิดแม่งให้หมดเลย
รถหมอหรือเปล่า
แล้วหมอมารอ
ไม่มาแล้วพี่มาแล้ว
มาแล้วกูออกไปข้างนอกแหลกเลย
แล้วมันมีคนตายอีกแล้วเหรอเนี่ยหมอมาเนี่ย
ไม่มีนะ
หมอมันมึนว่ะ
จอโทอะไรอีกอะหมอ
ดูมันเขาออกมันมึน
มันเหมือนมันมาแล้วนะมันมา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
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 เห็นวะ
ไอเอ็มดีโฟกัส
เฮ้ยเอ็มดี
ฟังเสียงกูนะ
ชุบด้วยนะชุบด้วยนะ
ชุบด้วยนะมาแล้วนะ
หมดตื่นให้หมดชุบกันด้วย
ไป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 ได้ก่อนได้เปรียบเอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไปไปไปเร็ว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 เอาเลยเอาเลย
ไปเลยปั๊มไปเลย
เลยบัฟเลยบัฟเลยบัฟเลย
ดูก่อนด้วยดูก่อนเป็นหลักดูก่อนเป็นหลัก
มันต้องเขือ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 
มีตัวตกตรงกลางมีตัวตกตรงกลาง
มีตัวตกมีตัวตก
ไปไปไปเฮ้ยบอลเลอร์บอลเลอร์ไปฟังโฟกัสเงียบก่อนบอลเลอร์ไปเล่นเลย
ลงแล้ว
บอลเลอร์ไปเล่นเลย
พวกมึงลงเลยไปลงตรงเขือไปลงตรงเขือไปลงตรงเขือมึงเห็นไหมมึงเห็นมันไหมยิงดิเอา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 ดิ
ไม่เล่น
มันรวมกันมึงเห็นพวกมันไหมมึงเห็นไหมเฮ้ยกลับมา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 เฮ้ย
ล้ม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 
เฮ้ยมีเพื่อนล้มอ่ะเพื่อนล้มเอาหน่อยเอาหน่อยลงแล้วลงแล้วลงแล้วมีคนล้มคนนึง
เฮ้ยมันชน
ชนไปเลยมึงเลี้ยนมึงตาย
เราไปเราไป
เหี้ยอะไรมึงไอ้สัตว์เหี้ยอะไรเหี้ยอะไรสัตว์เหี้ย
ตัวอะไร
ช่วยเพื่อนกันไปดิ
เหี้ยไอ้สัตว์
ยังไงเพื่อน
เอามันนี้
ล้มล้มล้มนิกนิกเขาไปเล่นกับเพื่อนนิกนิกเขาไปเล่นกับเพื่อน
ไอเอาชนไอเองนี่ชนไอเองชนไอไปชนไอไปไอ้ควายเฮ้ย
นิกเขาไปเล่นกับเพื่อนนิกเขาไปเล่นกับเพื่อน
ฮัลโหลได้ไหมชุบเพื่อนหน่อย
หมดแล้วหมดแล้วค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นเอ็มดีช่วยเพื่อนด้วย
มันเฮ็ดจะหลอกตัว
ล้ม
กูมึงไหว
มันอุ้มเพื่อนมาข้างหลังอุ้มเพื่อนหน่อยไปเอาเพื่อนมา
เฮ้ยมึงเอาไปไหนเล่ามึงเอาไปไหนเอามานี่
มันเอาเพื่อนมาข้างหลังฟังเอ็มดีมันเอาเพื่อนมาข้างหลังมาเล่นทางซ้ายหน่อยเอ็มดีมาเล่นทางซ้ายหน่อยมาเล่นซ้ายหน่อย มาปิดตัวชุบหน่อยมาปิดตัวชุบหน่อยมาปิดตัวชุบตรงตัวนี้หน่อยรีบปิดรีบปิดรีบปิดน้อง
เอ้ยฮัลโหลฮัลโหลเกิดมามึงเล่นต่อนะมึงฟังกูนะมึงเกิดมา
ไล่ชุบเพื่อนด้วยไล่ชุบเพื่อนด้วยไล่ชุบเพื่อนด้วย MD MD คุยอะไรอ่ะ MD ไล่ชุบเพื่อนด้วยมึงเป็นคุยอะไร
ล้มล้มล้ม
ไอ้เหี้ยนี่แม่ไอ้เหี้ยแกกระจอกไอ้เหี้ยแก
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนรีเพื่อน
เอาไปกลับมาด้วยเอาไปกลับมาเอาไปกลับมาเลย
ไอ้หลุยหลุยเอาเพื่อนมา
ไปไปดันไปช่วยเพื่อนเลย
มันเอาเพื่อนขึ้นรถนะ
เป็นคุยอะไรเฮ้ยมึงกางศพกันด้วยแต่เนสกางศพกันด้วย
ลุกมันมึงกลับ
กางศพกันด้วยกางศพกันด้วย
แต่เพื่อนมาชุบดิ
เอ๊ะมึงกลับไป
มีดมีดก็ได้วะเล่นไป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 เอามาให้หมดเอามาให้หมดค่อยๆชุบเพื่อนค่อยๆชุบเพื่อน
MD MD ชุบเพื่อน
เอาดิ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 ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นชุบเพื่อน reset ไปเอาศพเพื่อนมา
กูถามมึงไหวเปล่าถีบไปกูถีบไปกูถีบไปกู
มึงหนีมาไม่นึง
ชุบเพื่อนไป
ไม่ต้องโลกน้องไม่ต้องโลกไม่ต้องโลกไม่ต้องโลก
มึงไม่ต้องโลกไอ้ที่มึงอย่าโลก
ชุบเพื่อนอุ้มเพื่อนมาอุ้มเพื่อนดิอุ้มเพื่อน
มึงอย่าโลกเป็นคุยอะไร
มาเคลียร์หลังไฟมึงมาเคลียร์หลังไฟแล้วมันเทส
ออกไปไป
เสียไว้ไหน
ใจเย็นๆมึงโฟกัสเพื่อนมึงกืนแล้วมึงกืนแล้ว
มึงกืนแล้วจ่อนี่มันจะหมดแล้วดับเบิลเฮด
งงเลยเนี่ย
มึงใจเย็น
เอ้ยฮัลโหลฮัลโหลมึงใหญ่ๆดิไอ้ตั้มไปไหนวะไอ้พี่ไรพี่รู้ไอ้ตั้มไปไหนหรือพี่รู้
ไปไปสัตว์ไอ้เหี้ย
ให้มันออกฟังกูให้มันออกให้มันออกนะมึงให้มันออก
เหี้ย
ไหวชิวไอ้เหี้ยไหวชิว
สวยแล้วเพื่อนมันคือ
เจ๊ตั้มไปไหนเจ๊ไอ้ตั้มไปไหนนะหายตั้ม
แสบตา
เสียงนี่หายไปไอ้สัตว์เหี้ยมึงเป็นเหี้ยอะไร
ถือศพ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 ขึ้นรถถือศพขึ้นรถถือศพขึ้นรถพอเย็นเย็นว่า
ไอ้ตั้มเสีย
เอามาเนี่ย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 มานี่ดิชาติหมา
เงียบ
มึงเห็นป่ะมันมีบันไดตัวหนึ่งขึ้นรถขึ้นรถเลยขึ้นรถแล้วแยกเลยขึ้นรถแล้วแยกห่อได้ห่อเลยเคลียร์ป่ะ
ชุบน้อย
มึงพูดเยอะใช่ไหมฮะไอสัตว์ฮะไอชาติหมาตอส กูถามว่ามึงจะหนีไหม ฮะ
มัน
มึงจะหนีไหม มึงจะหนีไหมกูถามว่ามึงจะหนีไหม
จะหนีอยากหนี
ไอสัตว์
รีบไปรีบไป
รู้แล้ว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 
ไอ้ควายไอ้เหี้ย
เออ โปโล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  บันไดบันไดมีศพไปเอาบันไดเห็นปะ
บันไดน้อง
บันได
มาเอากับพี่ได้นะ
ไปแยกแยกขึ้นรถเลยขึ้นรถเลยเร็ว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 รีบออกรีบออกเอ้ยของเราเสร็จแล้วออกฟังกูแยกเลยแยกออกเลยแยกออกเลยใคร
โอ้ยตามไมบูทเต็มอ่ะผมว่าเป็นเพราะว่าเราชุบกันน้อยครับ ชุบกันน้อย คนเขาไฟแค่ประมาณอ่ะปืน5-6 กระบอก ถูกไหมผมมีแค่หลุยมีแค่ยกซดมีคนละ30 นัดแป๊บเดียวก็หมดแล้ว ไม่ชุบเลยลงไม่ตรงกันด้วย นิกกี้ยังบอกให้นิกกี้ไปเล่นกับเพื่อนอยู่เลย มันหลุดไก่ฟิก1-1อ่ะ อีกอย่างเพื่อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอาวุธปากฉลามได้ไม่เป็นไรครับมันมีชนะมีล้มเอ้ยมีแพ้ ไม่ได้อ้างครับอ้างอะไรครับปัญญาอ่อน ก็คือแพ้ไง เป็นไร ไปไกลๆกูเลยปะ ติ่งอะไรมาเรียนอ่ะฮ่าฮ่า มันชนะอยู่แล้วเกมเนี้ยแค่15บู แสบตา ชนะพี่กูไฟแรกมาลองอะไรวะ ไม่ห่อสักทีด้วย เจอรถตำรวจดำ2 คันด้วย
คนเดียว
ไม่หรอกเพราะว่าเมื่อกี้พวกเราหนีตั้ง 4-5 คน ไม่ไหวหรอก ลากยากด้วย ผมลากไม่ได้แล้วเนี่ย ก็เมืองลี สี่ทุ่มครึ่ง ถ้าอีก3 นาทีมันเหลือแค่ครึ่งชั่วโมงไม่ทันแล้วลากไม่ทัน เอ้ยลากทันเปล่าวะ เหลือชั่วโมงหนึ่งหรือเปล่าวะ เหลือชั่วโมงนึงทันนี่หว่า บอตตัม ตามน้องเดี๋ยวปั่นมันดีกว่าให้มันลกดีกว่าแป๊บนึง ตามน้องไหวไหมนี่น้อง ตาม ข้างหน้ามีนะ ตาม ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับ เว้ยโคเมดมาจัด โคเมดกาชามาจัดไม่มีแท็กหรอน้อง ทำไมหัวแกล้งมาขับรถคันนี้วะ
เจ็บผมโดนไล่แน่ตอนนี้
ตาม ตามทำไมหัวแกล้งมาขับคันนี้อ่ะน้อง ตาม
ตัวร้ายก็อย่างเงี้ยแหละ
ใช่เหรออุ้ยเสียงไมค์เองดังยังอ่ะ น้องชาย
เพื่อนไม่ค่อยกักศพแล้วก็ไม่ชุบครับเท่าที่ผมดู
ไม่ชุบครับชุบหน่อยตามสามคันไหวไหมเนี่ยน้องไม่ไหวก็ปล่อยเดี๋ยวไปติดคุก
ไหวชิวเอาใหม่ครับพี่ชาย
ครับเพชรตะวันได้ครับ
ไหนก็เล่นเลยเว้ยมึงฟังกูตอนเนี้ยฟังนะเล่นไหนอ่ะจะเล่นไหนเล่นไปเลยไม่ต้องพูดแรงเล่น
เล่นลิ้นได้ไหมน้องเล่นลิ้นได้ไหมน้องเล่นลิ้นได้ไหมน้อง
เล่นลิ้นอ่ะ
ว้าวคัน ว้ายมาแล้วปีศาจมา เอามาอีกยำ เย้จะโชว์โคเมดว่า อันไหมเนี่ยอันไหมเนี่ยน้องคันเนี่ย ตั้ม คันนี้อันไหมเนี่ยน้อง น้องคันนี้อันไหมนี่ ตั้ม ตั้ม กูเต็มระบบกันมาก่อน ตั้มอันไหมเนี่ยคันเนี้ย ตั้ม อุ้ยตำรวจหลุดด้วยเว้ยตำรวจหลุดอุ้ยแรงนะนี่ อุ้ยตำรวจอุ้ยตำรวจอุ้ยหลุดด้วยอุ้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 ย หลุดด้วย อุ้ยงี้เงี้ยว อุ้ยหลุดได้ไงอ่ะ อุ้ย หลุดนะนี่
ไอบอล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 
ว่า
ไอบอลเอามาเอาศพกับกูมึงอยู่ไหน
อ่าอยู่ไหนอยู่ไหนมึงอยู่ไหนล่ะ
ไอบอลเอางี้เดี๋ยวมึงไปหลังคุกเคป่ะ
โอเคโอเค ได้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 เดี๋ยวไปหลังคุกกัน
ไอของเรามึงฟังกูนะทีเนี้ย
ฟังว่า ลากไปไหนอะลากไปไหนหรอลากไปไหนหรอลากไปไหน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 ตามลากไปไหนน้องน้องลากไปไหนลากไปไหนน้อง ลากไปไหนน้อง
เดี๋ยวกูจะลากมึงลงนรกไอ้สัตว์นรก
พี่กลัวขุมที่17อ่ะน้อง
ใครโทรหัก
พี่กลัวขุมที่17อ่ะ น้องพี่กลัวขุมที่17อ่ะ
ฮัลโหล
ว่า
ฮัลโหล
ตามเห็นอะไรมาไหมอ่ะตามเห็นอะไรมาไหมอ่ะตั้งหลังป้าเอ๋ อุ้ยอุ้ยโจเหินลอยฟ้า นี่เหินน่ากลัวจัด
แบบนี้สิมันมีแพ้มีชนะ
สวยใช่ครับ
ผมไปไม่ได้ใช่ผมโดนไล่สองรอบแล้ว
ไม่ไหวหรอก เอาเพลงอะไรฟังก่อนแก่ตั้มดีวะ ตามข้างหลังตาเอ๋ใครมาวะ ตามใครมาวะตาเอ๋ใครมาวะ ใครมาวะ ตาเอ๋ใครมาวะ
คุกไปคุกถ้าไม่มีศพไปคุก
ไปคุกก็โดนเพื่อนกูยำมาเดี๋ย <laughs> ไปคุกก็โดนเพื่อนกูยำมาดิ ฮัลโหลตั้มน้อง มึงจะล่าพี่เอ๋อเลยเนี่ยอีก50 นาทีเนี่ย ตั้ม
ตาแป๊บนึงดิพูดอะไรไม่หยุดเลยเนี่ย
เอาขอโทษขอโทษน้อง
โอ้คนแม่งไงอุตส่าห์หนีอยู่
น้อง
บอลมายังอ่ะบอลเอ้ย
น้องครับอะไรนี่ โอ้ยโอ้ยเสียตลบเย้เสียตลบอ่ะน้อง น้องใครมาข้างหลังกันด้วยอ่ะใต้เอ๋บอกพี่บอกพี่บอก น้องข้างหลังใครมาน้อง
ไม่มึงอ่ะมานี่มึงมาไอบอลโพเหมืองแฟมโพเหมืองแฟมมา
โอเคน้องโอเคกำลังไป
รู้ใช่ไหม
รู้
ไอควายโพเหมืองแฟมมาแถวบ้านเลลิเปอร์อ่ะ
เลลิเปอร์ไหนวะ เลลิเปอร์ไหนน้อง
นี่บอลมึงรู้ใช่ปะ
เอาแล้วมาแล้ว มาแล้วข้างหลังมาแล้วมึงโดนแน่ข้างหลังมาแล้ว ทำเห็นข้างหลังไหมล่ะ ข้างหลังมาแล้ว ตาม
ตอน
อะไรก็เรียก
พูดไม่หยุดเลย
ตาม
อะไรนะบอลไม่ได้ตำรวจเพิ่งผ่านไปไอบอลมึงเห็นป้ามันอยู่ตรงใกล้ๆคุกว่า401ไอ้ควาย เออรีบๆมา
ตามได้ยินไหมเนี่ย ตามได้ยินไหมเนี่ย
ผมจะว้า
ตามได้ยินไหมเนี่ยตาม
ไอ้เพื่อนรถมันหายไปไหนวะ
ดักมา ได้ยินไหมเนี่ยตาม
ไอบอลมายัง
ยังไม่มาเห็นบีเอ็มไหมน่ะ
กูบอกว่า401มึงเห็นป่ะใน minimap
ไม่เห็น
มันขับตรงมาเรื่อยๆใกล้ๆคุก
อยู่ไหนแล้วไม่พูดล่ะ
ไปละไอ้เหี้ยมึง
ไอ้มึงมีห่อศพป่ะเนี่ยมึงมีห่อศพเปล่า
มี เฮ้ยแท็กคุ้นๆว่ะ
เอ้ยอุ้มดิอุ้มดิ
ไปไหน
ห่อเลยห่ออุ้มเลย
เฮ้ยตามอย่าพี่ไปเนี่ยโปโลให้ตามได้ไหมน้อง โปโลน้อง
ไม่ใช่โปโลพี่
อ๋อไอโปโลอ่ะอ๋อพี่ไปให้โปโลได้ไหม
โปโลไม่
ถ้ากับเกมนะอุ้มพี่เท่ากับเกมนะ
พี่ไปดิไปเลยพี่
ไอโปโลอุ้มพี่ดิน้อง <laughs> เฮ้ยน้องก็ ฮัลโหลน้องไหวไหมเนี่ย ต้องไหวนะ เฮ้ย น้องไหวไหมนี่ ต้องไหวนะ